สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kazetora นะครับ วันนี้ที่ 29 เดือน 4 เกิดเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นจริงๆ สัมภาษณ์งานก็ไม่ ได้ จึงเกิดปัญหาแบบนี้ มันเป็นวันที่แบบสวยมากของผม เดี๋ยวรับชมกันได้เลยครับว่าเกิดอะไรขึ้น ใน จังหวะนั้นน่ะ ตอนที่ผมได้ยินเสียงอ่ะ มันมีเสียงโซ่ราวลิ้น แล้วก็เสียงแบบ เหมือนอะไรสักอย่างมันหมุนฟรีอยู่
เฮียลูกติด
มันดังขนาดว่าเพื่อนที่ขับ R3 กับ อีกคนหนึ่งอ่ะ ขับมายังได้ยินอ่ะ เสียงดังจนกล้องโกโปรตัดอ่ะ โหแม่งโคตรเสียวเลย คือตอน ช่วงนั้นอ่ะลูกมันติดด้วย แล้วผมอ่ะกำคลัตช์เข้าเกียร์2พอดี เลยแบบกำคลัตช์ไหลเข้าทางไปเลย ดีถ้าล้อมันล็อกกับผมว่าผมน่าจะโดน10ล้อชนแน่ แต่ดีที่รอดมาได้
เหมือนลูกติดเลยไอ้เฮีย เหมือนลูกติดเลย
ติดเหรอ เหี้ยลูกเบรกไว้ไหนสัตว์
แล้วก็ผมจะบอกเลยคือตัวรถเนี่ย น้ำมันเครื่องปกติเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องได้2อาทิตย์ ผมเริ่มลางสังหรณ์ไม่ดีแล้วตั้งแต่ตอนที่เลี้ยวเบรกซ้ายจะมาแซงตรง10ล้อ เริ่มสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีแล้ว
มันเหมือนไม่ใช่ลูกติดอะ โซ่ราวลิ้นขาดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
เขาขาด
โซ่ราวลิ้นน่าจะขาด มันเหมือนไม่ได้ยินเสียงโซ่อะ
ขาดเปล่า
น่าจะ
หม่งไปแล้วเปล่าไอ้เหี้ย
โทรให้นิวมารับได้ป่าวะ
เออบอกมันนิว ไม่จะให้นิวมารับได้เราก็ต้องเข้าเส้นในให้ได้เออ ออกนี้ไม่ได้หรอก
ฮัลโหลออกมายัง
ฮัลโหล
ฮัลโหลออกมายัง รถกูพังอ่ะมายกรถให้หน่อยดิ
รถพังอยู่ตรงไหน
อ
เส้นบางนาตราดเนี่ย
ยู่เส้นบางนาตราดเดี๋ยวพวกกูรถออกก่อน
เส้นบางนาตราดโอเคเพื่อน
โอเค เข็นรถออกใช่ป่ะ
ได้ ไป
ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงยันได้ป่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยก็ลำบากเลยสัตว์ มันแจก เหี้ยไอ้กูทำอะไรด้วยสัตว์ แจกถึงล้อไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยวกูลงมาเข็นเองก็ได้ตรงเนี้ย ไอ้เหี้ยกูกำลังบิดเลยอ่ะแม่งดังคืดคืดคืดตุ้ม
ร้อยดิ เครื่องอยู่ป่ะ ดูมันเครื่องนี้
ตรงมันเครื่องอยู่ในออยมองไม่เห็นหรอก
ก็ได้นะระดับน้ำจะเบรกได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยทางออกอยู่ไกลหรอวะ
1 กิโล
1 กิโล
หน้าป้าย
ฮัลโหล ส่งโลไปแล้ว เออเส้นบางนาตราดกูส่งโลไปแล้ว ส่งโลให้ยินไปแล้ว กูไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนไอ้เหี้ยตรงเนี้ย
บอกให้นิววิ่งเส้นในนะ
มึงวิ่งเข้าเส้นในมาก็ได้นิว อยู่ฝั่งอยู่
เส้นนอกไอ้เหี้ยออกมาไม่ได้เลยนะ ใช่กินแม่งมันจอดรอกู เห็นว่าเห็นคุยไม่บน10 ล้อนี่แดงมาก่อนนึกว่าเห็นกูรอกูเหรอวะ กูหันไปมองเห็นไปข้าง
It's messed up how you give me these scars, then you're gonna go ask if I'm okay. Are you okay? Are you okay? I'm so fucking far from being okay. Are you okay? Are you okay? I'm so fucking far from being okay.
Are you okay? Please stop asking if I'm okay. I'm not alright, I no way. I'll just save that shit for another day. I ain't playing, girl, and the shit all around me some changing world. It's all up in flames to the pavement, girl. It got me so sick, I'm about to hurl. All I can change is me, so I try to do it so gracefully. But reminders all around hit blatantly, so I sit in my room, wait patiently. I don't need this drama, just hand me the vodka, I'll do what I wanna. I'll do what I gotta, cause I just can't handle these thoughts any longer.
Why'd you go and tear me apart if you're gonna come back when you are lonely? It's messed up how you give me these scars, then they're gonna go ask if I'm okay. Are you okay? Are you okay? I'm so fucking far from being okay. Are you okay? Are you okay? I'm so fucking far from being okay.
แม่ง รถพังแล้วยังเป็นภาระเพื่อนอีก ผมให้เพื่อนไปส่งที่ ลาดพร้าวซอย107หลังมออาแบก ให้พี่ก๊อฟ ช่วยดูรถให้ พี่ก๊อฟบอกว่าเขารอประกอบเครื่อง CB แล้วก็ประกอบ R15 ของพี่ นบ เสร็จเขาจะทำของผมก็ น่าจะเร็วๆนี้แหละ ได้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น แต่มีเพื่อนๆหลายคนในเฟซบอกว่าน่าจะ วาวน่าจะไปแล้ว แต่ที่ผมกลัวคือผมไม่เคยแกะข้อเหวี่ยงไม่เคยดูก้านเลยทำอย่างมากก็แค่ท่อนบนข้างล่างก็ เปลี่ยนชุดคลัตช์เป็นของแกมมาสปริงแต่ง TZR เฉยโอเคเดี๋ยว เป็นความคืบหน้าเดี๋ยวผมจะมาลงทีนึง